แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ใครหลาย ๆ คนรู้จักเกมนี้กันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
เกมนี้ชื่อว่า
ว่า
โอ้กูไม่รู้ แต่มันเป็นของ Marvel นะครับ ซึ่งสไปเดอร์แมนอย่างนี้ก็อยู่ใน Marvel Marvel ที่เป็นตัวภาษาอังกฤษอาหารอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่เขียนว่า Marvel นะครับ ก็ในเกมแต่ละอันนะครับ ก็จะเป็นเกมที่แบบว่า ผมชอบมาก เพราะว่าเป็นเกมของเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ผมชอบ เพราะว่า มันยังไงอะ
อ๋อเหรอ
มันเท่อะมันเท่อย่างเช่นโกสต์ไรเดอร์ก็เท่นะครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
อย่างสตาร์ลอร์ดก็เท่สตาร์ลอร์ดจะมีฮีโร่หลาย
จะปะออก
ๆ ตัวนะครับ ผมจะเปิดไปให้ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ฮีโร่ที่ผมมีก็มีอยู่นางตาลีมีอะไรแดงเดวิลมีฮัก เกรสแล้วก็มีอะตอมแล้วก็มีโทนี่สตาร์กนั่นก็คือไอรอนแมนนั่นเองนะครับ แล้วก็มี กัปตันอเมริกาโกสต์ไรเดอร์ฮิตเลอร์สตาร์ลอร์ดอะไรอย่างนี้
ฮิตเลอร์มาจากนี่ปะ
แล้วก็อะไรอีกอะ
ฮิตเลอร์อะฮิตเลอร์
แล้วก็มีนี่นะครับ ที่เขาเรียกว่าแอนท์แมนเองนะครับ ก็คือหนังออกมาแล้ว ใครก็รู้จักไอตัวนี้กันนะครับ ที่มันชื่อว่าวีนอมนะครับวีนอมนะครับ ก็เป็น skill ที่เท่กันมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดตัวอย่างไปให้ดูกันเลยทีเดียว โอเค ไปกันเลย เย่เย่
ถูก
ตอนนี้กำลังเตะคุณภูมิอยู่นะครับ รู้สึกดีมากเลย ผมนี่ cast เกมแทบทุกวันแน่ รู้สึกว่าจะเป็น cast เกมที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห18เลยจริงๆเล่นเกมหาอะไรก็ต้องมี18เลยนี่ครับคือท่า combo ตอนแรกต้องกดท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกดท่านี้ครับ แล้วพอกดท่านี้ใช้กดท่านี้ครับกดท่ายางยืดก่อนนะครับ แล้วท่าทุบนะครับ โอ้โหเวนอมนี่โหดมากบอกเลย เป็นท่าที่แบบว่าใครๆก็ต้องชอบนะครับ
เออเฮีย
ใครๆก็ต้องชอบว่าเป็นท่าที่แบบว่าใครๆก็ต้องชอบนะครับ เพราะว่าเป็นเวนอมนะครับนะครับ
ก็กูไม่ชอบอ่ะ
ต่อไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าที่ผมชอบนะครับหลังจากเวนอมแล้วที่ผมไปชอบก็คือแมวจี้นะครับ
ฮัลโหล
ผมชอบมากเลยครับ <coughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรในเกมนี้นะฮะก็ต่อไปก็เป็นตัวต่อไปคือสไปเดอร์แมนผมก็ชอบเป็นอันดับ2นะครับ เป็นอันดับ2เลยทีเดียวเชียวสไปเดอร์แมนนี่ก็5ดาวแล้วนะครับ ต่อไปก็ตัวที่ผมอยากเล่นก็คือ ตัวอันนี้นะครับ อะไรมันชื่อว่าอะไรนะ อะไร ชื่ออะไรอะผมจำไม่ได้ Black Panther นะครับ ชื่อ Black Panther ใช่ผมจำได้ละ ชื่อ Black Panther นะครับสุดของมันก็คือประมาณดาวเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้คือสุดนะครับ ประสิทธิภาพของมันก็ แรงอยู่นะครับ ผมจะพาไปให้ดูกันเลยนะครับ ก็แรงมากเลยเดี๋ยวว่า Black Panther เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับ ว่ามันเท่แค่ไหน เพราะว่าในหนังนี่ Black Panther รวยกว่าโทนี่สตาร์กอีกนะครับ ก็คือมัน มันรวยมากมันอยู่ในอียิปต์โบราณอะไรของแม่งอะนะครับมันไม่ได้อยู่ในอียิปต์โบราณ มันอยู่ในแบบป่านะครับเป็นเสือดำนะครับสัญลักษณ์มันคือเสือดำนะครับคือเป็นราชาฮะ คือเป็นองค์ชายและเขาก็มาได้ทำเทคโนโลยีที่เหนือกว่าโทนี่สตาร์คแถมยังรวยกว่าโทนี่สตาร์คอีกนะครับตอนนี้ในเกมก็เท่นะครับนี่ขนาด Black Panther ขนาดนี้ยังเท่เลยนะครับ ใครๆก็ชอบ Black Panther นะครับแต่ว่า มันแล้วแต่คนนะครับว่าใครจะชอบ แต่อย่างคุณภูมินี่ชอบสไปเดอร์แมนใช่ไหมครับ
ไม่ชอบครับ
งั้นก็ ตายห่าไปซะเหี้ยก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับตอนต่อไปก็เจอตัวผมกันบ้างเลยดีกว่าเราออกไปเจอทีมผมกันเลยไป อันนี้นะครับผมก็กำลังจะมาทำภารกิจกันนะครับ ก็จะทำภารกิจอย่างนี้อย่างเช่นนะครับสไปเดอร์แมน ถ้าเราอยากให้สไปเดอร์แมนเก่งนะครับเราก็ไปดูตรงนี้นะครับ
ปอ
แล้วเราก็กดตรง
อาจารย์ปะฮะ
สไปเฮ
กีเดเพดา
โอลาฮาเลเฮโบโฮแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ
ฮ่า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 
ถึง ต่อไปเราก็กดอันนี้เพื่อจะเล่นเกมนะครับกดเริ่มสู่เข้าเกมโอเคไป้าย อันนี้เราก็กำลังเข้าสู่เกมแล้วนะครับตอนนี้คุณภูมิก็นั่งโหลด mod Minecraft กันอยู่ต่อไปเราก็จะได้รับชม mod Minecraft อย่างโหดๆกันแล้วนะครับ ก็เข้าสู่เกมนานเหลือเกินไอ้เหี้ย ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่เกมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อิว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  ตอนนี้ก็เข้าสู่เกม ตอนนี้ก็เข้าสู่เกมกันเรียบร้อยนะครับก็มีแดงเดวิลนะครับตอนนี้ผมเล่นโหมด auto
ตอนนี้นะผมชกกันแล้วครับบัวขาวยังไงครับบัวแดง
เพื่อจะเอาให้ บัวแดงพ่อเมื่อแดงเดวิลโอ้ยอันนี้ครับสไปเดอร์แมนก็ได้ทำการบล็อกทุกตัวเลยนะครับการโจมตีก็ประมาณ
ก็โดนตีลังกา เฮ้ยเพื่อน
1,000 กว่านะครับ
สไปเดอร์แมนกับบัวขาวให้ต่อยกันใครชนะวะ
เพราะว่า สไปเดอร์แมนครับแต่ว่าสไปเดอร์แมนไม่มีจริงนะครับ
เอาแล้วสไปเดอร์แมนแล้วมันไม่พ่นใหญ่ได้
อยากรู้ไหมครับเพราะว่ามันโดนพ่อมึงกัดครับ
คุณครับ
<laughs> ตอนแรกครับ ทีมไรจิตใจดาวด้วยนะครับตอนนี้ ก็กำลังจะสู้ไปถึงตัวบอสแล้วนะครับเพื่อเราจะได้ไอตัวไอที่มันเป็นตัวสไปเดอร์แมนหลายๆตัวมาเพื่อเป็นการอัปเดตตัวมันให้โหดกว่าเดิมนะครับก็อยากจะให้มันโหดไปกว่านี้นะครับตัวผม ที่เรามาเปลี่ยนเกมเล่นกันก็เพราะว่า
เกมกันโล
Minecraft มันแบบว่าน่าเบื่อไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับ
ชักว่าว
กลัวว่าผู้ชมจะเบื่อนะครับตอนนี้ Minecraft ก็สนุกนะแต่ว่าเราหันมาเล่นเกมอะไรพวกนี้กันดีกว่านะครับก็ไรเดอร์เดี๋ยวค่อยใช้ทีหลังนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการโหลดอยู่นะครับโอเค อันนี้นะครับก็เข้ามาสู่สไปเดอร์แมนตัวปลอมแล้วนะครับโอ้กากมากเอาดิสไปเดอร์แมนก็ทำการโหนใหญ่ครับตี 1,000 1,900 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับโอ้โหตอนนี้ 1,300 3,000 เมื่อ combo พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้โกสต์ไรเดอร์ก็ออกมาแล้วโกสต์ไรเดอร์เรียกรถครับทำไงพ่นกินปากใส่ใช้คอเกตนะลูก จบไปแล้วนะครับกับ
โน่บ้านกูเถอะ
1ยกนะครับอันนี้ก็จบกันไปแล้วก็คลิปหนึ่งนะครับก็ ก็ตอนนี้เราก็ชนะกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห แถมยังได้เพชรมาด้วยนะครับ โอ้โห โหดมากเลย โอ้โห ตอนนี้เราก็จะไปสู่คลิปกันต่อไปกันเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย